สวัสดีครับตะเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ พามาเที่ยววัดดาวคะนองนะครับ อำเภอบางปะหันนะครับ ตำบลโพสามต้นนะครับ นี่ก็เป็นวิหารแก้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ พาดู รอบๆวิหารแก้วก่อนนะครับ ก็เป็นวัดเล็กๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ลมพัดเย็นนะ เสียงระฆังก้องแก้งก้องแก้งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวตะเลิศจะพาเดินดูข้างในนะครับ เป็นวิหารแก้วนะครับ นี่เป็นเตา ที่กวน ข้าวทิพย์นะครับ นี่ครับ เป็นสถูปนะครับ ทางนี้ก็แดดร้อนหน่อยนะครับ นี่ครับ วิหารแก้วสวยงาม ด้านในที่ตะเลิศพามาเที่ยววัดดาวคะนองแห่งนี้ก็จะมี ภาพ ภายในวิหารนะครับ จะสวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ เป็นวัดเล็กๆนะครับ เข้ามาทางสายในนะครับ นี่ครับติดกับถนนเลยนะครับ ตำบลโพสามต้นนะครับ อำเภอบางปะหันนะครับ นี่ครับคือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ประธานนะครับ นี่ เชิญเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่คือ ที่บอกนะครับ คือภาพวาดนะครับ นี่ครับ คือสวยงามนะครับ ที่ตะเลิศพามาดูวัดนี้นะครับนี่ ก็เป็นภาพพุทธประวัตินะครับ นี่ครับ ปางที่พระพุทธเจ้า ทรงอดอาหารนะครับ นี่ครับ นี่ก็ภาพนี้ก็คือหนีออกมาจากในวังนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยสังเขปนะครับ ก็มีนี่พระแก้วมรกตนะครับ ก็มีอ่างน้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีรูปปั้นนะครับ ก็คงจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เพราะว่ามีลูกแก้วด้วยนะครับก็ ถ้า คนดูที่ติดตามช่องตาเลิศนะครับถ้า มีความรู้ก็ตอบมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็อยู่ด้านหลังนี่นะครับพระประธานนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ปฏิสังขรณ์ในยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นสิงห์ สิงห์ไม้โบราณนะครับก็คือจะติดกระจกนะครับ เนี่ยครับ สองตัวคู่กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ ตาเลิศด้วยนะครับ ก็ จะพาไปเที่ยวนะครับ ตามวัดในอยุธยานะครับ ความสวยงามนะครับ